ม่่าดิ้งครับการต่อสายเลนนะครับขาวเขียวเขียวขาวส้มน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวเฮ้ยขาวน้ำเงินส้มใท่าไหมเข่าเขียวเขียวขาวส้มน้ำเงินขาวน้ำเงินส้มต่งกันต่างกันให้ไปเกิดเทียนจบเช็คไหมเฮ้ยอันนี้อาจจะใช้งานมันมีรูด้วยนั่นแหลมมันมีรูให้ยัดสาย จะเอากล้องมินกล่อง yeah, ่เบอร์กล่องสัก่นเมีก้่อบกเล้วได้กน่าจะฝังยี่อฝั่งไหนก็ได้ปะเหมือนไมินิกล่องกหญงไม่มันมีฝั่งอยู่ด้วย มันมอนมันคนล้แบบย่างนี้นึงเหมือนใบนงทีนี่จ้ะนี่อันนี้มันม่รูไว้ให้วางรูนี่อันนี้ตัดอันนี้วางรูนี่ตัดอันล่างไม่ใช่หรือตัดอันล่างต้วก็รูนี้ไปใส่สายนี่ง่ายกว่าอันี้ใช้งนายแค่ว่าเราจะใส่ใช่หรอบอกเลยว่าสีมันจะง่ายกว่าอ้วนแรกกัน อเ,เอาไมเี้โอเคครับอันนี้เป็นการต่อแบบ A ครับต่อไปต่อแบบบีตอบไปก่อนเตอบไป,อ,ป,ปอันนี้เป็นการต่อแบบ B นะครับ ตดัดเลนกี้สีออกมาก,ก่อนกี้สายออกมาใช่ของมกกันธรรมดาครับผมธรรมดาหน้าตาหล่อครับใช่รรขแ<ก>นขนของผมต้องเงินขาวส้มส้มขาวเขียว

เฮียเรามาเบอร์มันจะเรียบทำจะเอาใหญ่เข้าไปตัดจรงเหรม่จะตัดใหญ่จริงเหรอดึงกระตุกเฮียเร็วๆมึงแก่เฉยๆมึงยังต้องทำก็ได้เพื่อมันจะส่งงานขาวส้ม ส้มเขาเขียวน้ำเงินเขาน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาลเอาชอบเล่นจากชั้นแหละก็มีแค่สองอันนี้ก็อนะันนั้นใครตอนใช้ง่ายเวลาไม่ใช,ไใช่ไม่ใช่ชนกันเรต้องให้สายเรียบที่สุดไม่ได้มาคลองอันนี้ใช่ไหมบ้างขาดเขียวไม่อกอ <c oughs> งขาด อะไรีไ่่ไม่มีโอเคครับผมการต่อหัวแบบน่ไม่บบดูมึงหรอ